ถ่ายติดสามตัววิดีโอก็ได้
ได้จะอุ้มแล้วหมา
โอ้ยมึงจะหันด่ากันอีกแล้ว นี่ เอานี่ นั่งลง นั่งลง
ตัวนั้นจะหันตูดได้อย่างเดียวเลย
โอ้ตายติดสามตัววิดีโอ โอ้ตัวเท่ากันหมดเราไปอีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
ไงมาแล้ว
นั่งลง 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 มองกล้องลงกัดผ้าทำไม
เฮ้สแนมเออ
นู่น
หูจะคว่ำได้ปะให้สิเนาะ
วีโอด้วยวีโอด้วย นั่งลง นั่งลง
อ่ะงงงงงงหมางง
งงงงนั่งลง คือมานั่ง มองกล้องแอว sit down sit down นั่งลงก่อน
จับห้ำมันนะจ๋ามันจะนั่งลง เนี่ยจกข้างหลังมันจริง
นี่ ตัวผู้อะนี่เอา
ๆโอ้หำใหญ่ว่ะ
งูเหม็นแต่ว่ามึงไม่อาบน้ำเลยหามานั่งลง เออ ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปยังไงวะ
ย้อนแสง.